สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ วันนี้เราก็มาในมาดใหม่นะครับมาในมาดใหม่นะมาชมถ่ายทอดสดนะครับหวยลาวนะครับพัฒนานะก็จะเป็นวันแรกนะครับวันแรก ครั้งแรกนะครับที่จะทำแบบนี้นะครับถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับลุ้นกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยคอมเมนต์ได้นะครับข้างล่างนะคอมเมนต์ได้นะครับประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ นะครับ อ่าเราก็ตอนนี้เขากำลังจะเตรียมตัวอยู่นะอ่าที่ประเทศลาวกำลังจะเตรียมตัวเตรียมสถานที่เตรียมอะไรๆต่างๆนานานั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับเราก็มาคุยกันเกินๆก่อนนะ สัก สักสักสามนาทีก็ได้เนาะแล้วค่อยเข้าเข้าไปดูว่าเขาออกกันยังไงยังไงนะครับประมาณนี้นะอ่าเป็นครั้งแรกของ อ่าลาววันที่สิบหกนะครับสำหรับลาววันที่สิบหกมิถุนายนนี้ของอาจารย์ช่อง Vip tammada ก็มีตามนี้นะครับมาเราก็มาลุ้นกันนะว่าจะมาไหมประมาณนี้นะครับ อ่าจะมาไหมมาดูตรงนี้ก่อนนะนะครับ อ่า จะมาไหมนะครับของอาจารย์ ช่อง วี ไอ พี นี้ก็ให้เข้าต่อกันสามรอบสี่รอบแล้วนะครับต่อต่อกันเลยนะรอบนี้ก็เป็นรู้สึกว่าถ้าเข้าอีกก็เป็นรอบที่สี่นะครับประมาณนี้ครับเป็นเป็นครั้งที่สี่ต่อกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้สามกับสี่นะ ชุดวินก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับประมาณนี้นะจะมาไหมเราก็มาลุ้นๆกันสักสองทุ่ม ยี่สิบห้าเราก็จะรู้กันว่าจะมาหรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันเล่นๆนะครับประมาณนี้ใครชอบเลขไหนเลขใดก็ก็พิมพ์มาได้นะครับพิมพ์มาได้นะ พิมพ์มาได้กดกดกดรูปหัวใจได้นะครับอืมกดรูปหัวใจได้นะอืม อย่างอาจารย์จะเขียนอย่างนี้นะสวัสดี ครับ อืม อ่าส่งไปแล้วสวัสดีครับ ลุ้น ของอาจารย์ลุ้นที่สิบสามกับสี่นะอ่า สาม กับสี่นะครับ สามกับสี่จะมาไหมอืมประมาณนี้เอามาลุ้นๆกันนะครับอืมครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า สามกับสี่สามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สาม สาม หนึ่งหนึ่งสามสามสองสองสามนะครับอืม ส่วนสี่ก็สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่ก็ชอบส่วนตัวก็ สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะครับ เราก็มาดูกันมาลุ้นๆกันเอา ฟันตัวเดียวสองตัวนะดูเล่นๆเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ใครออกความเห็นได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะกดรูปหัวใจสีแดงๆได้นะครับ อ่า สามกับสี่ จะมาไหมจะมาไหมเอามาดูมาดูเขาถ่ายทอดสดกันฮะนี่ เอามาดูเขาถ่ายทอดสดกัน ว่าเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวนะครับ อืม
เมียก็ดี มีแต่ดีกับมีตามมา ไม่ดีบ่มีใคร บ่มีใครจับ บ่เสียเวลา
เขายังไม่เริ่มเลย แล้วเราก็มาลุ้นๆกันคุยกันไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะ เขายังไม่เริ่มนะครับอืม สักพักหนึ่งนะ
คนจะตามมาบ่ได้เฮาบ่ได้ บ่ได้ฮักบ่ได้เขา
ลืมลืมเปลี่ยนหน้าจอเมื่อกี้ สองทุ่มสองทุ่มหกนาทีแล้วทำไมยัง ยังไม่เริ่ม เดี๋ยวดูดูดูช่องใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวมันมีช่องใหม่นะ เข้ามาแล้วในช่องอื่นมาแล้ว
ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัล เสียงเลขบัตร ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกเสียงเลขบัตรหรือเลขเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกจบเสียงเลขบัตรหรือเลขเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขหกและขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกจบเสียงเลขบัตรหรือเลขเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขห้า พนักงานออกเลขรางวัล แม่จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่ยืนในหน่วยตุ้ม ตามหมายเลขบัตรที่จะได้จงเสียงได้
มีเสียงไหม มีเสียงไหม
ขณะนี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบัตรหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบาทเป็นจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลข
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะลองไปฟังข้างนอกก่อนนะ ว่ามีเสียงไหม สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ
หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก
มาแล้วได้ยินเสียงอยู่เสียงออกอยู่ ถ้าถ้าเกิดไม่มีเสียงก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับมีปัญหาอะไร ภาพเสียงเป็นยังไงก็ตอบกลับมาด้วยก็ดีนะครับก็เป็นการถ่ายทอดสดครั้งแรกที่ทำแนวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด
เรามาลุ้นกันว่าจะตรงกับของอาจารย์ไหมของอาจารย์ก็ให้ สามกับสี่นะครับจะมาไหมครับ
หน่วยที่แปดหมายเลขแปด
นี่นะครับ เวลานี้ก็เดี๋ยวจะพูดให้ คนที่เข้ามาใหม่รู้นะครับ เวลาก็จะมีทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับออกเวลาสองทุ่ม
หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า
ถึงสองทุ่มครึ่งเวลานี้นะครับ เดี๋ยวกรอบไป
และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์
มันลกลูกตาเนาะ
การบรรจุในบาทสองต่อหน่วยตุ้มทางหกหน่วยตุ้มส่วนหกหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบาทเป็นเรียบอ้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะไปทำการกดหน่วยตุ้มและหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นภาคที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ หนึ่งขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว สองคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สามผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ สี่ผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน ห้าคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติและหกคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลจากทุกภาคส่วน
สมาชิกบางท่านอินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะเพราะอินเทอร์เน็ตอ่อนนะ
จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล
เปิดดูคลิปไม่ค่อยได้ประมาณนี้นะครับ
จะเริ่มกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบาทตกลงมาสู่บนทางหักทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาทขอเรียนเชิญ
เดี๋ยวจะมานั่งลุ้นๆกันว่า เอาอันไหนเด่นดี
ในขณะนี้บรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยซุ่มนำพนักงานออกเลขรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการหมุนหน่วยซุ่มทั้งหกหน่วยซุ่มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่สอง บรรดาผู้ประกาศของพนักงานก็เพื่อ นักเสี่ยงโชคชิงรางวัลเป็นการ เรื่องงานสำเร็จ มาสำหรับด้วยการเก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนในช่อง ส่วนที่เป็นการสอบสวนช่วยเหลือสังคม มีประโยชน์ปัญหาต่างๆที่จะถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มหนึ่งหน่วยบานขอเรียนเชิญ ขอขอบคุณคณะกรรมการ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัล ที่ท่านขึ้นไปรับเอาหน่วยบานที่ตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก
เดี๋ยว เปิดพัดลมก่อน
เพื่อนำไปบรรจุร่วมกันอุปกรณ์ของผม หน่วยที่หนึ่ง
ตอนแรกอาจารย์ก็ดูดูไม่เข้าใจเหมือนกันนะตอนนี้เข้าใจแล้ว
หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม
ว่าวิธีการออกของเขาออกยังไง ทำยังไง
หน่วยที่สี่
ดูใหม่ๆยังงง
หน่วยที่ห้า
ดูครั้งแรกยังงงเอ๊ะเขาทำไมออกไม่เหมือนกับ ของคนไทย
และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการบรรจุหน่วยฝ่ายต่ออุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเพื่อทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์ มีทั้งหมดหกหน่วยบานคงจะเริ่มเต็มเลขหนึ่งหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง
เดี๋ยวปิดหน้าตัวเองไว้ก่อนนะดูดูตรงนี้กันไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุนโยบายหมายเลขเสี่ยงประจำหลักเข้าใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ จะให้เกียรติขึ้นเป็นประจำหน้าที่ที่อุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักขอเรียนเชิญ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่หนึ่ง หน่วยบาทหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสี่พร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่ที่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ต่อไปเป็นครั้งที่หนึ่ง เงื่อนไขในการรับของรางวัลหวยพัฒนา ใบหวยที่ถือรางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีพิรุธผิดเปื้อน บ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆท่านจึงสามารถแลกรับรางวัลได้ในระยะสิบวันนับตั้งแต่เมื่อออกเลขรางวัลเป็นต้นไป ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลกับหน่วยบางและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัล